ฮัลโหลทุกคน welcome and welcome back to my channel นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักเราก็ สวัสดี <laughs> เราชื่อซิลนะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง แล้วก็เรียนอยู่ปีสุดท้ายที่อังกฤษแล้ว ใน vlog นี้เราก็ตั้งใจจะทำเป็นแบบว่า หนึ่ง วันออฟไลน์ ซึ่งง่ายๆก็คือแบบจะทำ social detox ช่วงนี้เป็น Christmas break ของเรา แล้วเวลาเราไม่มี plan ที่จะต้องไปเรียนหรือว่าต้องทำงานต้องไปไหนอะเราใช้เวลานั้นได้ค่อนข้างไม่ดี เพราะว่าเราจะจับโทรศัพท์เยอะมาก เล่นโทรศัพท์ไถ TikTok หรืออะไรเงี้ย แล้วมันเอฟเฟกต์ต่อเรา สมมติเวลาเล่นโทรศัพท์เยอะๆอะทุกคนก็น่าจะเป็น มันรู้สึกปวดหัว มันรู้สึกไม่ดีอะเหมือนเราหายใจไม่เต็มปอดอะไรอย่างนั้นน่ะ ประเด็นคือมัน addict แล้วมันก็ เลิกเล่นยาก แต่มันก็เลิกเล่นได้ หนึ่งในเหตุผลที่อยากทำวันนี้ก็เพราะว่าเคยเป็นคนติดโทรศัพท์ใช่ไหมแล้ว screen time ของเราในช่วงแบบ week ที่ผ่านมาก็คือแบบสามชั่วโมง ห้าชั่วโมงอะไรอย่างนั้น ซึ่งเรารู้สึกว่าเอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก็เลยวันนี้ goal ของเราก็คือการไม่เล่น social media เลยทั้งวัน แต่เราจะขอยกเว้น YouTube ไว้อันนึง เพราะว่าวันนี้เราก็มีคิดไว้แล้วว่าเราอยากทำอะไรบ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเรียน แล้วมันต้องใช้ YouTube ในการเรียน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วเรามาดูว่าความรู้สึกหลังจากทำ process นี้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกที่เราทำก็จะเป็นการไปตั้งแบบ time limit ในแอป คือเราจะไม่ลบมันนะ เพราะว่าอย่างอย่าง TikTok อะไม่อยากลบเพราะว่ามันมี draft อยู่ เราเวลาถ้าลบ draft มันจะหาย เราจะตั้ง Instagram TikTok เป็นสองอันที่ใช้เยอะสุดแหละ อ๋อ อ๋อ มันตั้ง limit ศูนย์นาทีไม่ได้ โอเค งั้นเรา limit เป็นหนึ่งนาทีแทน ก็คือเราก็ตั้งแอป limit เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ไป enjoy life กันเถอะ เพิ่งเคยใส่ถุงมือล้างมือเมื่อไม่นานมานี้แล้วรู้สึกว่า มันล้างสบายกว่าตอนใช้มือเปล่าล้างมาก ทุกคนดูนี่ เห็น curl นี่ไหม มันคือแบบ sock curl แบบ heatless curl อะ ทำมาจากถุงเท้า นี่ทำเมื่อคืน สวยนะ แล้วมันก็ผมไม่เสียด้วย เพราะว่าไม่โดนความร้อน เลิศไหม แต่ว่าปอยข้างหน้าอันนี้ก็คือม้วนเพิ่ม เพราะว่าเวลานอนสุดท้ายมันจะ curl แค่ช่วงประมาณนี้ ตรงช่วงข้างบนมันจะไม่ curl เพราะว่าเรานอนแล้วมันก็หลุด มันก็เลยเหลือแค่แบบตรงปลาย แต่ว่าแบบมันเลิศมาก ไปลองนะทุกคน เรามีคลิป TikTok ที่ทำไว้ด้วย ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง นี่จะเป็นครั้งแรกที่ทาเล็บสีแดง นี่คือสถานการณ์ตอนนี้ มันแดงมากแบบไม่ชินเลยสักนิด แบบสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ชิน แล้วพอแดงแล้วมันดูโตหรือคิดไปเอง ไม่รู้ อาจจะยังไม่ชินเฉยๆ ไม่ได้แบบแดงอย่างนี้เลยอะ การทำเล็บเป็นสิ่งที่เหมือนจะใช้เวลาน้อยแต่ใช้เวลาเยอะมาก เพราะทันทีที่ เออ เสร็จแล้ว นี่ว่าจะไปโดนอะไรสักอย่างแล้วก็ต้องทำใหม่ เลยคือใช้เวลานานมากจนดมยาทำเล็บจนปวดหัวแล้ว มันแบบ เอ้ยจะใช้แล้วจะใช้แล้วจะใช้แล้ว มือเปื้อนจึ๊บไปโดนอะไรสักอย่างโดนนิ้วโดนของโดน อืม ไม่เสร็จสักทีแต่ว่า ไม่เป็นไรนะคะ ได้โปรดอย่าโดนอะไรอีก อยู่นิ่งๆแหละ มันเลยอีกแล้ว แล้วตอนไหนไม่รู้ แต่ว่าปล่อยมันแล้วไว้ค่อยซ่อมตอนอื่น เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวเลยจะทำข้าวกัน อืม เปรี้ยว ดูน่ากินมากอ่ะ อันนี้เป็นเมนู Hot and Sour Noodle and Dumplings แต่น้ำซุปมีความมันอยู่ อีกประมาณสองชั่วโมงเรามีไป pilates เพราะฉะนั้นสองชั่วโมงนี้เราจะใช้มันในการเรียนกัน อืม ใช่ เราจะใช้มันในการเรียน เริ่มได้หลังจากล้างจาน ยังยังยังไม่ได้ล้างจาน แต่ว่าดูนี่ เห็นอะไรที่เปลี่ยนไปไหม โบสีแดง match กับอะไร match กับอะไร น่ารักอะ เมื่อกี้เราก็สุดท้ายเราไม่ได้เรียนแต่ว่าเรา edit นะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะต้องไป pilates แล้วเมื่อกี้เปิด weather ดู ห้า องศา เห็นแล้วไม่อยากออกเลย นี่เราก็เลยต้องกลายเป็นมิชลิน เรียบร้อย ready to go ไฟล์เมื่อกี้ที่อัดไว้เสียงมันแตกอะคราวนี้ก็เลยไม่ต่อไมโครโฟนหวังว่าเสียงจะโอเค ก็คือเมื่อกี้ก็พูดไปว่าหลังจากไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียมาหนึ่งวันก็รู้สึกสบายหัวดีแบบมันไม่หนักหัว แล้วก็รู้สึกว่าได้ใช้เวลากับอย่างอื่นเยอะขึ้นเยอะ ปกติเวลาเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยเวลามันจะผ่านไปไวมากถูกไหมแบบสองชั่วโมงคือรู้สึกเหมือนแค่แบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่นี้ก็คือสองชั่วโมงเราสามารถทำอะไรได้เยอะมากถ้าเราไม่เล่นโทรศัพท์เราก็รู้สึกว่ามันเป็นการ reset ที่ดีเหมือนกัน อืมอ๋อแล้วก็แบบ reflect กับตัวเองใช่ป่ะเรารู้สึกว่าการที่เราแบบไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียวันหนึ่งอะคือจริงๆมันอาจจะบอกอะไรได้ไม่มาก คิดว่าถ้าลองไม่เล่นหลายวันน่าจะมีความรู้สึกที่แบบต่างออกไป แต่ว่าการไม่เล่นวันหนึ่งอะสำหรับเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า โฟโม หรืออะไร ไม่รู้สึกเสพติดการเสพข่าวอะไรใหม่ๆขนาดนั้น หมายถึงตอนที่เราอยากเข้าไปเล่นโทรศัพท์ก็มีแต่ตอนแบบอยากลงสตอรี่หรือว่าอยากเข้าไปใน TikTok ไปดู feedback ของแบบคลิปก่อนๆที่เราลงอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้สึกอยากเข้าไปเพราะอยากไปถ่าย TikTok อะ get ป่ะ นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นการ reset ที่ดีมาก แล้วรู้สึกว่าทำให้ใช้เวลาได้คุ้มค่าขึ้นเยอะ ก็ถ้าใครสนใจอยากลอง ก็แนะนำให้ลองเพราะว่า benefit กับทุกคนแน่นอน หวังว่าจะเป็น inspiration ให้คนที่ติดโทรศัพท์ หรือว่าติดโซเชียลมีเดียเหมือนเหมือนกัน ลอง reset ตัวเองบ้างสักวัน แล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นจริง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ